สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้เราอยู่ที่ขนอมนะครับอ่าวทองหยีนะครับ จากนี้ไปก็ไปทะลุเขาพลายดำกับถนนเส้นใหม่นะครับ นี่ดู ด้านหน้านะครับ ที่ด้านหน้าของเรานี่คือเป็นสถานที่พรีเวดดิ้งนะครับพรีเวดดิ้ง ซึ่งผู้คนมากมายที่มา ถนนเส้นใหม่แห่งนี้นะครับ Amazing มากๆ เป็น ถนนเส้นใหม่ตัดจากอำเภอขนอมไปสู่เขาพลายดำ นะครับ อำเภอสิชน สวยจริงๆ บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ นี่เราจอดหัวเนินเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ Amazing สุดๆของทะเลอ่าวไทยนะครับเป็นถนนเส้นใหม่ ตัดจากอำเภอขนอมสู่สิชนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ถนนนะครับ นี่ ทอดยาวนี่คือคนที่จอดรถพรีเวดดิ้งแล้วก็ถ่ายรูปเก็บภาพกันนะครับ นี่คือเขาพลายดำนะครับระหว่างเขาพลายดำอำเภอขนอมนะครับ นี่รถมากๆมากเลยดูคน คนเยอะแยะไปหมดนะครับ สุดยอด Amazing จริงๆล่องใต้นะครับไปไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์ต้องเลี้ยวเข้าอำเภอขนอมนะครับ เลี้ยวเข้าอำเภอขนอมแล้วก็มาในเพลา นะครับ แล้วก็เข้ามาที่อ่าวทองหยีนะครับไปออกเขาพลายดำสุดๆครับ Amazing มากๆนะครับล่องใต้ต้องผ่านถนนเส้นนี้นะครับ วิวทิวทัศน์นะครับสามร้อยหกสิบองศาพาโนรามานะครับ นี่ช่วงเช้านะครับวันนี้ที่ผมถ่ายอยู่ช่วงเช้าถ้าเป็นช่วงเย็นนี่คือแน่นไปหมดเลยรถจอด ตลอดแนวเลย นะครับเมื่อวานที่ผมผ่านมา เขาทำพรีเวดดิ้งนะครับนี่เช้าก็มีพรีเวดดิ้งก็คือมาถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกกันนะครับ สุดยอดของความสุดยอด นะครับธรรมชาติจัดทีเดียว นี่ด้านหลังนะครับที่เรามาจากขนอม นะครับ นี่ครับวันนี้อากาศร้อนมากนะครับในจุดนี้คือจุดที่สุดยอดที่สุดนะครับความสวยงาม เนินเยอะมากนะครับตรงนี้นะครับถนนเส้นใหม่นี่คือ Amazing สุดๆนะครับสำหรับ ท่องเที่ยวนะครับแนวทะเลจากขนอมไปสู่เขาพลายดำนะครับ อำเภอสิชนนะครับ สวยจริงๆครับครั้งหนึ่งต้องมาให้ได้นะครับ นี่ครับดูรถติดเช้าถึงแน่นไปหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวทางนี้ก็ไปสู่เขาพลายดำนะครับ ด้านนู้นไปสู่เขาพลายดำ นี่สวยจริงๆงามมากๆเลยสถานที่แห่งนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ ล่องใต้ต้องผ่านถนนเส้นขนอมเขาพลายดำนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับสำหรับทริปนี้เก็บมาฝากกับสถานที่สวยๆนะครับ สวัสดีครับ